ผู้ชายของเรามาเอาเพื่อนเราอีก
เอ้ย
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอายตามหาอะไร
สวัสดีค่ะไอตาค่ะ จากช่องไอตาค่ะ
แกจากช่องแย้ฟังช่องแย้แล้วมันดูน่ากลัว ช่องแย
ช่องแย้เหมือนว่าช่องแคบอะไรสักอย่าง
้ ไม่แคบกว้างมาก
เอาอุ้ย
วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่อง สิบ อันดับนิสัยผู้ชายที่ไม่โอเคเลย ซึ่งบอกเลยนะคะว่า
ไม่
สิบ อันดับนี้แย้อายตาแล้วก็ปุยนุ่น ผู้ที่เป็นช่างกล้องของเราตัดต่อของเราแล้วผู้ช่วยของเรา แล้วก็เป็นเพื่อน
เป็นทุกอย่างเลยทีเดียว
ให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เป็นอะไรกับฉันเลย
เงินเดือนประมาณล้านห้าต่อเดือน
เราสามคนสุมหัวการวางแผนจะไปเผาบ้านข้างๆเฮ้ยความเห็นตรงนี้ในการจัดอันดับเนี่ยมาจากเราแค่สามคนค่ะไม่ใช่แปลว่าทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือสังฆทาน
เริ่มต้นที่อันดับสิบก่อนเลย
ขี้งก
อันดับสิบผู้ชายขี้งก
จริงๆขี้งกมันสองแง่สองงามนะเพราะเราก็เป็น
คือเอาจริงๆ เราก็ไม่ได้แบบว่าฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายอะไร แต่เรื่องบางเรื่องถ้ามันรู้สึกว่า เฮ้ย มันเกินไปเปล่าวะเรื่องแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เยอะไป ส่วนตัวไอตาโอเคกับผู้ชายที่ตระหนี่หรือว่าประหยัด แต่ถ้าเป็นเรื่องที่แบบสมมติไปกินข้าวไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ย มันก็ใช้จ่ายได้หน่อยไหม
ออกให้เราบ้างก็ได้
อ่า
แค่ครั้งแรกก็ได้ อย่างตัวผู้ชายเองเนี่ย ถ้าครั้งแรกเนี่ยเราไม่ออกให้ผู้หญิงอะมันยังไงก็ไม่รู้นะ
คือส่วนตัวไอตาเนี่ยไม่มายเลยนะว่าจะต้องหารจะต้องช่วยออกหรืออะไร
เออ
แต่ว่าถ้าเป็นมันเหมือนแบบเดี๋ยวไปเจอกันครั้งแรกไปเดทแรกอะไรมันก็เป็นความประทับใจนิดนึงคือแน่นอนเราคงไม่ได้ไปกินอะไรเป็นหมื่นเป็นแสนอะ
อืม นิดนึง ไม่แน่นะกับผู้หญิงบางคน
เอาเดี๋ยว
พูดถึงในฐานะผู้หญิงที่ดีๆอย่างเรา เฮ้ยแต่มันก็ใช้คำนี้ได้ไงเพราะเราก็แฟร์กับเขาไงว่าแบบเออแค่ครั้งแรกพอเป็นการลองเช็ค attitude นิดนึงมันเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับ
เออ ใช่ใช่ อืมอืม
first impression
ใช
เลขอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยผู้หญิงยังไม่จ่ายอีกเนี่ยผู้ชายก็ต้องพิจารณาได้แล้วว่าเฮ้ยเราจะเลี้ยงผู้หญิงคนนี้ไหวไหมจะใช้เงินเราไปตลอดชีวิตหรือเปล่าอันนี้ผู้ชายก็จะต้องพิจารณาฝั่งผู้หญิงด้วยนะ
่ อ่า ใช่หลังจากนั้นมันก็ต้องคุยกันแล้วแหละตกลงยังไงถ้าเกิดออกไปข้างนอกฉันจะควรจ่ายตรงนั้นตรงนี้ไหมอ่า
จริง อืมโอเคเราก็ต้องเกรงใจผู้ชายบ้าง
ใช่ไม่ใช่ว่าโอ๊ยเขาจ่ายบักจังเลยจ้ะเป็นแสนเป็นล้านเลยจ้ะไม่ใช่เนอะเอออันนั้นมันก็เป็นน้ำใจที่เขาจะแสดงออกว่าช่วยจ่ายนั่นจ่ายนี้ให้ถ้าผู้ชายไม่งกก็จะดีนะคะ
เออ เออ อย่า
ขี้เกียจ
อันดับเก้าผู้ชายขี้เกียจ
เนี่ยไม่ชอบคนขี้เกียจ
งั้นไปก่อนนะคะ
ไอ้นุ่นไม่ใช่
ใช่สิหมายถึงนิสัยผู้ชายขี้เกียจคือขี้เกียจในในมุมของตาหมายถึงเป็นคนที่แบบไม่ทะเยอทะยานไม่ไต่เต้าไม่พยายามพัฒนาตัวเองฉันอยู่ตรงไหนฉันก็อยู่ตรงเนี้ยสบายดีเอออันนี้ก็เล่นเกม
เออ เล่นแต่เกม อะไรอย่างเงี้ยเออ
นี่นี่ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะต้องแบบมานั่งทำงานหาเงินอะไรตลอดทุกวันไม่มีวันหยุดไม่ใช่ขนาดนั้นแต่เราจะมองที่
อืม
attitude ของเขาได้ว่าเขาเป็นคนที่ทะเยอทะยานและอยากพัฒนาตัวเองมากแค่ไหนหรือว่าเป็นคนที่แบบก็อยู่แค่เนี้ยก็ได้อะเงินเดือนก็แค่เนี้ยก็ก็อยู่ๆไปแล้วแบบเราไม่ได้มองแค่นี้เวลาคบกับใครเนาะเราก็มองอีกห้าปีอีกสิบปีเขาจะโตขึ้นไหมมุมมองเขาจะแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูแลเราได้ไหม
เออ ไม่ใช่โตแต่ทรัพย์สินนะคะโตที่ท้องด้วยชอบผู้ชายอ้วน
เฮ้ย
อันนี้ไม่เกี่ยวในส่วนตัว
โอ้ยแต่ผู้ชายอ้วนมันมันหนุบหนับอุ้ย
มันน่ารักน่าเอาพุงมาตีปากปากปากกลับมาเรื่องขี้เกียจ
เออมันแบบ
ขี้เกียจ
อีกนะคะเวลาอยู่ด้วยกันสองคนฉันสามีภรรยาถ้าผู้ชายขี้เกียจนี่เป็นอะไรที่เหนื่อยกับผู้หญิงมากหยิบน้ำให้หน่อยเปิดเหล้าให้หน่อย
เออ อะไรนี้เป็นเมียหรือเป็นเบ๊คะ
ความสัมพันธ์มันไม่ใช่ว่าแบบเขาเลี้ยงดูเราร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
completely อย่างเงี้ยยินดีทำให้อืม
ใช่ แต่คือส่วนตัวไอตาส่วนตัวพี่แย้นี่ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ไปขอเงินเขา ใช้เราอยู่เพราะเรารักกัน
ถูก
เพราะฉะนั้นมันต้องไม่มีใครที่แบบได้เปรียบหรือเสียเปรียบกัน
ผู้ชายที่รักตัวเองคือผู้ชายที่เห็นแก่ตัว
อันดับ แปด ผู้ชายที่รักแต่ตัวเอง
ใช่
นึกออกไหมโดยเฉพาะถ้ารักตัวเองมากเกินไปจนไม่สนใจอย่างอื่นเลยยกตัวอย่างง่ายๆก็คือผู้ชายที่เอาเราเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาแต่เขากลับไม่ไม่เอาตัวเขาเองมาอยู่ในชีวิตเราเลย
อ่าเธอต้องมาดูแลแม่ฉันเธอต้องมาดูแลบ้านฉันแต่เธอไม่เคยไปบ้านฉันเลย
เออจริง
เธอไม่เคยมาดูแลแม่ฉันเลย
แต่ประเด็นนี้ก็อยู่ที่ condition ด้วย
อืม
ถ้าผู้ชายคนนั้นเขา
แม่ตาย
เดี๋ยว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 
ไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นคือถ้าผู้ชายคนนั้นอ่ะเป็นฝ่ายที่หาเลี้ยงเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หาเลี้ยงครอบครัวเราด้วยอันเนี้ยก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาต้องไปหาเงินอ่ะต้อง
อืม ถ้าเราเป็นแม่บ้าน full time เราก็จะมีเวลาดูแลคนรอบข้างครอบครัว
เออ ของเขาด้วยครอบครัวเขาครอบครัวเรา
ได้มากขึ้นเออแต่ถ้าเราทำงานเท่าๆกันเงินใช้จ่ายในบ้านมันเท่าๆกันเวลาที่เหลือมันก็มีแค่เนี้ยเท่ากันอะเราไม่สามารถแยกร่างไปดูแลเขาทั้งหมดได้
อืม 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 คือความหึงเนี่ยเป็นต้นเหตุของการบังคับ
อันดับ เจ็ด ผู้ชายขี้หึง
ความหึงเนี่ยหึงได้นะจริงๆมันเป็นความรู้สึกในใจเฉยๆแต่มันเป็นต้นเหตุของการกระทำที่ออกมา
เออ ถูกต้องก็คือการที่บอกว่าเฮ้ยไม่ให้ไปเที่ยวกับเพื่อนเลยไปบ้านเพื่อนคนนี้หรอไม่ได้ฉันต้องไปด้วยถ้าฉันไม่ว่างเธอไม่ต้องไปเออ
ข้างนอก ตกลงมันเป็นเพื่อนฉันหรือมันเพื่อนเขาวะ
นั่นน่ะสิ
เรื่องความหึงไอ้ตาว่าใครๆมันก็หึงคนรักกันอะไรเงี้ยเวลาเห็นอะไรนิดหน่อยเขาก็จะรู้สึกว่ามีความแบบห่วงห่วงใย
อืม แต่งตัวเซ็กซี่
เออเขาจะแบบเยอะไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้บางคนอ่ะพอหึงแล้วเขาก็กลายเป็นว่าเขาควบคุมเราเกินไป
ถูกเขาจะตั้งกฎขึ้นมาเลยว่าห้ามใส่เสื้อมีแขนแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
ห้ามนั่นห้ามนี่ อ่า กลับบ้านเลยกี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ย
อันนี้พูดถึงใครปะวะ
อ่ะไม่ใช่ ถ้ามันมีกฎมีเกณฑ์แบบสำหรับคู่รักกันนิดๆหน่อยๆอ่ะโอเคแต่บางทีถ้ามันเยอะเกินไปมันก็จะทำใจลำบากเพราะช่วงแรกๆเราก็คงแบบทำเพื่อแฟนได้ทำได้เออ
อืม ทำได้หมด สุดท้ายอึดอัดจ้าเลิกเลยจ้า
เรารักอ่ะเออ อะไรนะคะ
ก็อึดอัดไง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าอุ้ยต่อให้มีแฟนฉันต้องมีสนเที่ยวยันเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าก็ไม่ใช่
อันนั้นก็อันนั้นก็ผู้ชายก็เลิกกับผู้หญิงได้เลยเราเวลาเราคุยกันเราต้องแฟร์เราต้องคิดแทนผู้ชายด้วยนิดนึงไงเออ
เออก็พอ เออใช่แบบพบกันตรงกลางอะไรอย่างงี้เนาะ
แล้วบอกเลยสมัยนี้นะรวมถึงเพื่อนแกด้วยคือผู้ชายจะแบบว่านั่งเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยส่วนผู้หญิงนั่งกินเหล้า
ก็แฟนนั่งเล่นเกมไม่ทำอะไรครึ่งทางอ่ะเอาผัวก็ดูบอลไปฉันก็แต่งหน้ากินเหล้าอะไรไปเรื่อยนั่งเมาถือว่าเป็น
ดื่มไปกับเพื่อน เรื่องมันเป็นอย่างนี้โลกมันเปลี่ยน
ใช่ถือว่าพบกันครึ่งทางนั่นเองอื
หักหน้าเป็นอะไรที่จีจาดอะ
ม
อันดับ หก ผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิงชอบหักหน้า
แบบรู้สึกเจ็บอย่างเช่นเวลาอยู่ต่อหน้าเพื่อน
ใช่ ใช่ ผู้ชายเวลาอยู่ต่อหน้าจะมีความไม่กลัวเมียขึ้นมาเออจะไม่ให้เกียรติแล้วอุ้ยกูนั่นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยซึ่งเมียก็นั่งปันจิ้มปันเจอเดี๋ยวรอมึงกลับบ้านเนาะ
อืมนิดนึง มันก็เป็นพฤติกรรมที่น่าเกลียดอะเหมือนกับอยู่ต่อหน้าคนอื่นแล้วเราก็กร่างใส่
คือการให้เกียรติมันเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าไม่ได้หมายความว่าจะต้องแบบอุ้ยเมียจ๋าเป็นจิ้มเป็นเจออะไรขนาดนั้นแต่แค่แบบแค่ดูแลเขาให้เขามีเกียรติอะให้ให้ทั้งสองฝ่ายมันเท่ากันอะเนาะไม่ใช่ว่ากูเป็นผู้ชายกูทำมาหากินกูจะต้องกดเมียให้ดูต่ำกว่าแค่ให้มันดูเท่าเทียมกันให้เกียรติกันโอเค
จริง <laughs> อืม แต่เอาจริงๆว่าสมัยเนี้ยโอเคขึ้นนะผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมันก็จะมีความเท่าเทียมมากขึ้น
ใช่
ทั้งการงานการเงินต่างๆอะพอมันเท่าเทียม่ปุ๊บอะเรื่องเหล่านี้มันจะลดลงมีอีกเรื่องนึงคือแบบพูดให้ขายหน้า
ใช เออเมาเมา
แย้เป็น คือแฟนแย้ไม่เป็นหรอกแต่เราอะเป็นเป็นคนนิสัยไม่ดีอันนี้ยอมรับเลยคือแบบเวลาอยู่กับเพื่อนๆเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบเอาแฟนเรามามาเป็นตัวตลกอะเออ
อืมอืมอืม อ่า เออขายขำขายขำอืม
เราต้องการจะทำให้คนอื่นขำอะจนเราแบบบางทีก็มองข้ามความรู้สึกของแฟน
เราเผลอเราไม่ทันคิดก็ขอโทษเขา
ขอโทษนะคะผัวค่ะ
เออ
เอาเรื่องหลงตัวเองละกัน
อันดับ ห้า ผู้ชายหลงตัวเอง
บางทีคนเก๊กมันก็จะมีความ ตลกนิดนึงอ่ะมันน่าเอ็นดูนะ
อ่าเข้าใจเอ้ยใครๆมันก็อยากดูดีอ่าเข้าใจว่าใครๆก็อยากหล่ออะไรอย่างเงี้ย
เออน่าเอ็นดู เคยเจอไหมแบบประมาณว่าผู้ชายแบบ present ตัวเองสารพัดเลย
เคยเจอแบบอู้ดูดีอย่างนั้นอย่างนี้ตัวจริงแบบ
เออ นู่นนี่
ไม่ได้หมายถึงว่ารูปลักษณ์ภายนอกความหล่ออย่างเดียวแต่บางทีแบบโม้ไปนู่นไปนี่ทำธุรกิจต่างๆนานา
อืม ไปกินข้าวทีลืมกระเป๋าตังค์อีกแล้วครับ
เอออะไร
เจอบ่อย
ตัวเองออกให้หน่อยเดี๋ยวเขาคืนเนี่ยมึงไม่เคยกดเงินคืนกูเลย
พร นี่เรื่องส่วนตัวป่ะเนี่ย
เฮ้ยป้าเลยโน่
ไปออกตัวแรงเสียงสูงขนาดนี้
สิ่งสูงเลยสูงเลยไม่ว่าจะหน้าดีหรือหน้าไม่ดีอะการพูดหลงตัวเองมันก็ไม่ดีอะ
การกระทำหรือการแสดงออกของเขาเนี่ยมัน present ตัวเขาเองดีกว่าที่เขาจะมาพูด
ใช่ ให้ให้คนรู้จักเราจากการที่
อืม
การแสดงออกของเราดีกว่า
แบบ ใช่เออ
อืม
ผู้ชายก็ไม่ได้เมาน้อยไปกว่าผู้หญิง
อันดับสี่ผู้ชายขี้เมา
นี่ก็เจอเวลาไปเดทอะไรเงี้ยก็จะแบบเมาแฟนเก่านั่นนี่ซึ่งแบบนี่ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้ไม่ได้อยากรู้ด้วยนะว่าเขามีแฟนมากี่คนหรือว่าเคยไปคบกับใครอะไรยังไงเราอยากรับรู้แค่ตรงเนี้ยแค่ว่ามึงไม่เคยไปฆ่าใครก่อนนะนี่ก็โอเคแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งเรากลายเป็นแฟนเก่าเขาเขาก็คงเมา
นั่นน่ะ เราก็จะโดนแต่เอาจริงนะผู้ชายอย่างเงี้ยเจอแค่ครั้งสองครั้งเราก็ไปแล้วอะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไม่โอเคอะ
ใช่ใช่ใช่ไม่อยาก
ไม่
คนอะไรเมาผู้หญิงคนอื่น
การนินทามันไม่ได้ทำให้คนที่ถูกนินทาดูไม่ดีแต่มันทำให้คนที่พูดนินทาดูไม่ดี
มึงนั่นแหละที่ดูไม่ดี
มันอะนะ
มึงนั่นแหละดู
<laughs> โอ้ยอวดเก่ง
อันดับสามผู้ชายอวดเก่ง
ผู้ชายสมัยนี้อวดโดยเฉพาะถ้าคนรวยๆเขาก็จะมีความภาคภูมิใจว่าเขามีเงินนั่นนี่
อืม ดูง่ายๆเลยนะโซเชียล ไอจี
อืม
Facebook โอ้โหมึงถ่ายรูปมาวันนี้รถติดจังอ่ามีโลโก้รถ้เบนซ์
โอ้ โลโก มาต่างๆ
นาฬิกาโรเล็กอ่ะง่ายๆอันนี้ก็คือจากโซเชียลนะแล้วก็จากคำพูดคำจา
ใช่ใช่จากคำพูดคำคำจาด้วยเอาจริงๆคือถ้าคนรวยอ่ะเวลาเราไปเจอเขาเราก็ดูรู้ไม่ไม่ต้องมาแบบ
ต่างๆ
กี่โมงแล้ว น่ะ
ละครมาก
นั่นน่ะเออถือกุญแจรถก็ถือกันอยู่นะ
คนรวยจริงๆอ่ะบางทีเขาไม่ได้สนใจนะว่าเขาจะใช้รถอะไรใส่นาฬิกาอะไร
ใช่เขาไม่พูดเยอะด้วย
โกหกนี่เป็นบ่อกเกิดของทุกอย่างเลยนะ
อันดับสองผู้ชายชอบโกหก
โกหกนี่คือไม่ได้เลย
เอาจริงนะแค่ผู้ชายอยู่ที่บ้านแล้วบอกว่ากำลังขับรถอยู่กำลังไปหาเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันเอ๊ะแล้วนะ
ยังไม่โอเคเลย
คือบางคนจะรู้สึกว่าก็แค่แบบนิดๆหน่อยๆอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลย
เออโกหกเพื่อให้เราสบายใจว่าเขากำลังขับรถอยู่ทั้งที่จริงๆแล้วเขายังไม่ออกจากบ้านมันคือจุดเล็กๆที่จะนำไปการโกหกในเรื่องใหญ่ขึ้น
แล้วมันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจว่าทำไมแค่นี้ต้องโกหกมันมีอะไรปะวะ
คนที่จะโกหกใครได้เนี่ยมันต้องจำเรื่องที่ตัวเองโกหกด้วยนะเหนื่อยอะเหนื่อยแทน
เออเพราะฉะนั้นอย่าโกหกเลยดีกว่าไม่ต้องมานั่งจำ
อืม
เรื่องนี้แหละที่แย้ภูมิใจในสามีแย้คนปัจจุบันมาก
แค่นั้น ทำไมคะ
เขาไม่โกหกเลยเขาแหละอย่างเดียวเอ้ยเราเล่น
เออ ไว
อันดับที่หนึ่งผู้ชายเจ้าชู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายเจ้าชู้มันอันดับหนึ่งอยู่แล้วอะเป็นบ่อกเกิดแห่งความความเลิกกันความไม่สบายเออ
ความชิบหาย inner นั่นวะ มันเป็นชีวิตคู่อ่ะมันไม่ใช่ชีวิตขี้อ่ะถ้ามึงเป็นคนอื่นมันก็ไม่ใช่ชีวิตคู่แล้วอ่ะ
ผู้ชายเนี่ยก็มาเอาเพื่อนเรา
ซึ่งเพื่อนเราเป็นตุ๊ด
เป็นผู้หญิงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเว้ยมันเหมือนอาจจะเป็นความชอบ challenge ของผู้ชายคนนั้นมีการแบบเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
คิดไม่ได้ว่าอะไรดีอะไรชั่วต่อให้ผู้ชายมันจะดีมีข้อดีอะไรเยอะแยะมากมายแค่ไหนแต่ถ้าเรื่องนี้มันไม่ได้มันก็ไม่ได้อ่ะ
จริง เนาะถ้าเก้าข้อข้างหลังอะไม่มีเลยแต่มามีข้อหนึ่งเนี่ยไม่ได้สุด
มันก็มีคนที่เปลี่ยนได้แต่คือมันก็ไม่ใช่ทุกคน
ยากนุ้ยคนเจ้าชู้อ่ะมันติดนิสัยหวานเสน่ห์หรือมีรสนิยมทางเพศคือชอบเปลี่ยนคู่นอนเออ
อืม รักใครได้ไม่นานก็เบื่อแล้วอยากไปเอาคนอื่นแหละ
ถ้าเกิดเรารักเขาจริงมันก็ต้องรับให้ได้แต่ส่วนใหญ่รับไม่ได้หรอก
ไม่โอ้
เนาะไม่โอเนาะ
มันเป็นของใช้ส่วนตัว
ขนาดใช้แปรงสีฟันร่วมกับคนอื่นยังไม่ขยะแขยงขนาดนี้เลยอะและนี่ก็คือสิบอัน ดับนิสัยผู้ชายที่ผู้หญิงไม่โอเค
ไม่โอเคมากๆ อันนี้คือถ้าเป็นคุณผู้ชายดูอยู่อาจจะรู้สึกว่าอีทำไมอีผู้หญิงนี่มันเยอะจังวะจริงๆมันไม่เยอะหรอก
เออ ไม่เยอะเราพูดแทนทุกคน
มันเป็นนิสัยพื้นฐานเบสิกของคน
อืม
ซึ่งถ้าถ้าไม่ได้มาก มันก็มันก็โอเค
ผู้ชายบางคนไม่รู้ตัวนะจ๊ะว่าเป็น
เออ
แล้วบางทีถ้าผู้ชายที่มั่นใจในตัวเองมากๆใครมาเตือนเขาก็ไม่ฟังโอเคสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้แหละอย่าลืมสับตะไคร้ด้วย
อย่าลืมช่องไอตาด้วยนะคะ นี่ตรงนี้เลย
เลยเลยช่องแย้ช่องแย้ช่องไอตา